หลังจากที่เรามีแขกมาผมคิดว่าเราจะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้แล้ว แต่เราดันมีแขกมาซะงั้น ชื่อของข้าคือโดเรียม ข้าคือมังกรศักดิ์สิทธิ์ มันคือมังกรและมันมีอำนาจด้วย ทำไมเขาถึงไม่ยืนฟะ ทำไมเขาถึงได้โค้งขนาดนั้นขนาดนั้นล่ะ นี่เป็นของขวัญครับ โปรดรับมันไว้ด้วยเถอะครับ ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจนะครับ ยังไงก็เถอะ มีอะไรที่คุณต้องการในวันนี้ไหมครับ ครับ นายท่านของผมท่านโดเรียมอาศัยอยู่ในหุบเขาทางใต้ จากที่นี่นะครับ เขามีรังอยู่ในหุบเขาที่คุณเห็นจากตรงนี้ อ๋อ มันอาจจะ มันอาจจะมีระยะทางมากกว่าที่นี่และที่นั่น แต่เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันโดยทั่วไปแล้วนะครับ ถึงนี่จะช้าไปหน่อยก็เถอะ แต่ยังไงเราก็พูดสวัสดีเพื่อนบ้านของเราได้นะครับ นั่นแสดงถึงความสุภาพของคุณเหรอ อืม เกี่ยวกับนายของคุณเนี่ย มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องก้มหัวขนาดนั้นไหม อ๋อ ต้องขออภัยด้วยครับ นายท่านช่วยเงยหน้าขึ้นด้วยครับ อ๋อ โอเค นายท่านไม่เก่งเรื่องพูดคุยกับผู้คนนะครับ นี่เป็นการพบปะพูดคุยครั้งแรกเลย ดังนั้นเพื่อการจะเลี่ยงความผิดพลาด ท่านจึงปล่อยให้ผม ให้เป็นหน้าที่ของผม ผมต้องขอประทานโทษด้วยครับ หากมันเป็นรบกวนจิตใจคุณ ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกครับ เออ ผมก็อยากได้ต้อนรับพวกคุณอยู่นะครับ แต่มันมีปัญหานิดนึงเรื่องขนาดตัวนะครับ นั่นสินะครับ นายท่านช่วยกรุณากลายร่างให้เล็กลงด้วยครับ โอเค ขออภัยที่หยาบคายครับ นายท่าน ช่วยแนะนำตัวอีกครั้งด้วย ข้าคือ ข้าชื่อโดเรียม ข้าคือมังกรศักดิ์สิทธิ์ บางทีนั่นอาจจะเป็นการซ้อมล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด มันไม่เป็นปัญหาแล้วถ้าเขาอยู่ในร่างขนาดเท่ามนุษย์ ไวน์ที่นี่มันดีมาก อาหารที่นี่ก็ดีเช่นกัน ข้า ข้าจะไม่กลับแล้ว ข้าจะอยู่ที่นี่ ไม่ได้นะครับ ท่านต้องปกป้องรังของพวกเรานะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น พรรคพวกของ พรรคพวกของเราจะโดนฆ่านะครับ ไม่เป็นไรหรอกน่า ข้าว่า สา ข้าว่า ข้าว่ามาทำการ ข้าทำการสกัดจากที่นี่ได้ อ๋อ ข้าสามารถสกัดจากที่นี่ได้ มั่นใจว่าท่านทำได้ แต่ว่าท่านจะทำให้คนที่นี่รำคาญเอานะครับ เออ รำคาญงั้นเหรอ ครับ จะทำให้รำคาญ ถ้ามันมีการต่อสู้ที่นี่ โดยทั่วไปแล้วท่านไม่สามารถทำอะไรได้เลย เออ หยาบคาย ข้าเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์เลยนะ เจ้ารู้ไหม ขอประทานอภัยที่หยาบคายครับ ขอผมได้ใช้ก้อยดำใหม่นะครับ ใช้ถ้อยคำใหม่นะครับ โดยทั่วไปแล้วท่านไม่สามารถทำอะไรที่นี่ที่ทำประโยชน์ได้เลย เอ่อ กลับกันเถอะครับ ในขณะที่เรายังเป็นแขกอยู่ พวกเขายังห่อของที่ระลึกหลายอย่างให้พวกเราด้วย เรายังมีสิ่งที่ต้องดูเหมือนแอปเปิลนั่นไหม มันเรียกว่าแอปเปิลครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราได้รับมาจากพวกเขาเยอะมาก ก็ได้งั้นกลับกันถ้างั้นครับ แต่ท่านไม่สามารถเปลี่ยนร่างตรงนี้ได้นะครับ และด้วยสิ่งนั้นพวกเขาก็ได้บินกลับไป มันมีอะไรหลายอย่างที่ผมต้องคิด หมู่บ้านนี้ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ต้อนรับผู้มาเยือน ตั้งแต่แรกเริ่มผมไม่ได้คิดเลยว่าจะมีว่ามันจะช่วยไม่ได้แต่มันไม่ดีที่ถูกปิดเกินไป ผมว่ามันไม่ดีเลย มันไม่ดีเลยใช่ไหม อย่างแรกผมต้องให้แขกรอสักหน่อยเพื่อที่จะเพื่อที่ผมจะได้เตรียมตัว แต่การที่ทำให้พวกเขารอข้างนอกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อย่างที่กล่าวไว้ การเชิญพวกเขาเข้ามาในบ้านของผมจะทำให้งานของผมเป็นที่รู้จักมากขึ้นแน่นอน เราจะมีแขกมากขึ้นเรื่อยๆ ในกรณีนั้นค่อยสร้างบ้านอีกหลังสำหรับต้อนรับแขกแล้วกัน